ตัวพ่อมาเอง คุ้น เฮ้ย อ๋ออุ้ย หรือว่าใช่
เดี๋ยวต้าชุนจะจำข้าได้ไหม
เสียงหวานปานน้ำผึ้ง
ชัดเลย
นี่
เดือนห้า
ไม่อยากจะเชื่อ
นึกก่อน ฮะนั่นตัวแสบนี่เอง
ขอโทษด้วย ฐานะในวันนี้เขาไม่ใช่อาเจซุน แต่เป็นซ่งซื่อเจีย
ซ่งเซี่ยเจีย
หมอความซ่ง
หมอความเหรอ
ได้รู้ความกันสักที
หมอความนี่เอง
หมอความด้วย
แต่เท้า คนนั่นแหละตัวร้ายตัวจริง เขาฆ่ากงเสี่ยวฝันตายหลังจากนั้นลักลอบเข้าไปในบ้านข้าจะวางเพลิงฆ่าปิดปากในใต้เท้า
แต่เท้าข้าไม่เคยคิดจะฆ่าเขาปิดปาก ที่ข้าไปที่บ้านเขาเพื่อหาหลักฐานจนเจอกับบัญชีที่กงเสี่ยวฝันซื้อขายยาหงหยวน
ยาหงหยวนคือยาอะไร
ยาหงหยวนเหรอยาอะไรอ่ะ
ยามาไหม
มาเป็นเล่มเลย ชัดเลย
เอ๊ะ ก็แค่บัญชีหนึ่งเล่มแปลกตรงไหนกัน
ในบัญชีเล่มนี้ มีหลักฐานที่เป็นประเด็นหลักสองข้อ
อ๋อ
ข้อหนึ่งลายมือในบัญชีแตกต่างกันมาก ดูส่วนข้างหน้าสิลายมือบรรจงสาสวยเป็นลายมือของนักเรียนอย่างกงเสี่ยวฝันแต่ว่าบันทึกการซื้อขายใหม่ๆด้านหลังบอกเลยว่าเขียนได้น่าเกลียดแถมยังเหมือนไก่เคียเมื่อเปรียบเทียบแล้วมันเป็นลายมือของหนิวต้าชุนยืนยันได้ว่าหลังจากกงเสี่ยวฝันตายไปหนิวต้าชุนรับช่วงต่อธุรกิจยาหงหยวนและข้อ2ดูจากบันทึก2 ปีนี้กงเสี่ยวฝันกับหออีชุนซื้อขายกันทีมากๆดังนั้นกงเสี่ยวฝันได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่กลับกันหนิวต้าชุนนั้นดูที่บ้านเขาสิแต่เท้าเองก็เคยไปตรวจที่บ้านของเขามาแล้วแม้แต่ถ้วยกินข้าวก็ยังแตกเห็นได้ชัดว่ากงเสี่ยวฝันไม่มีน้ำใจต่อคู่หูอย่างหนิวต้าชุนเลยทำให้หนิวต้าชุนค่อยๆสะสมความแค้นค่อยๆก่อเกิดความอยากฆ่ากงเสี่ยวฝันและหวังจะยึดการค้าทำเอง
อ๋อ ฆ่าคนเพราะจะยึดการค้านี่เอง
แต่ทำไมนิวต้าชุนฆ่าคนตายแล้วถึงต้องสร้างเรื่องให้เป็นปีศาจแมงมุมฆ่าคนด้วยล่ะ
เป็นเพราะว่าคนอย่างเหนียวต้าชุนโหดเหี้ยมโลภมาก ต้องการปกปิดความจริงที่ฆ่าคนตายแต่ก็ยังอยากรับช่วงต่อการค้าของกงเสี่ยวฝันอยากรวยเองดังนั้นเขาก็เขาได้ขึ้นได้พอฆ่ากงเสี่ยวฝันตายแล้วตัดช่วงล่างของเขาทิ้งไป ถึงตอนนั้นก็ก่อกระแสปีศาจแมงมุมฆ่าชายหนุ่มบริสุทธิ์ หนุ่มๆตกใจจนต้องไปเที่ยวผู้หญิงแต่ก็กลัวว่าตัวเองจะทำไม่เป็นก็เลยซื้อยาหงหยวนช่วยตัวเองให้ฮึกเหิมและเข้าแผนของเดียวต้าชุนไปในตัว ข้าพูดผิดหรือเปล่า
ส่งเสี่ยวเจียหุบปากเลย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
如今這世間有本事，沒有幾多個。